Honda Dream คันนี้นะครับ ก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเครื่องประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วสตาร์ทแล้วลองติดแล้วนะครับ มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เวลากดสตาร์ทมือแล้วนี่นะครับ เนี่ย มันไม่ติดนะครับ FC มันไม่ติด แต่ถ้าเราสตาร์ทเท้านี่มันติดเลยนะครับ สตาร์ทเท้านี่ติดแบบง่าย ๆเลยนะครับ ปัญหานี้นะครับก็เจอกันมาบ่อยนะครับ แล้วก็มีบางท่านเคยถามผมมา แล้วก็ ให้หาแนวทางในการแก้ไขนะครับ ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะมีรถต้นแบบให้ดูนะครับ พอดีเจอคันนี้พอดีเลยอาการแบบนี้ที่มี FC บางท่านเคยถามมา แล้วเมื่อล่าสุดนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็มีคอมเมนต์ถามมาก็มาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับ อาจจะไม่เหมือนกันโดยตรง แต่ก็เป็นแนวทางได้นะครับ แต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันอาการนะครับ นี่เปิดกุญแจก่อนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเท้านะครับ เห็นไหมครับสตาร์ทเท้าติดนะครับ เนี่ยสตาร์ทเท้าติดง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวดับ แล้วก็สตาร์ทเท้าให้ดูนะครับ เห็นไหมครับสตาร์ทเท้า ไม่ยากนะครับ แต่มันมีปัญหาตรงสตาร์ทมือนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ แบตเตอรี่ก็เต็มๆนะครับ เดี๋ยวลองดับเครื่องนะครับ แบตเตอรี่แรงนะครับ เห็นไหมครับ นี่เราลองสตาร์ทมือนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สตาร์ทมือจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะไม่ติด นะครับ มันเกิดจากอะไร ถามว่าถ้ามีปัญหาจาก คาบูสตาร์ทเท้าก็จะไม่ติดนะครับ เราถามว่าไดนี่สภาพเป็นไง สภาพไดก็ ผมแก้ไขเปลี่ยนฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ประมาณ 80% แต่มันก็หมุนได้นะครับ แต่ทำไมไม่ติดนะครับ มันจะมี จุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ FC ต้องลองไปดูรถของ FC เองนะครับว่า ถ้าเกิดเป็นอาการอย่างเงี้ย แล้วเช็คดูนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ นี่ครับให้ถอดปลั๊กหัวเทียนออกนะครับ แล้วก็เอาหัวเทียนอีกหัวหนึ่งมาใส่นะครับ จะ เป็นหัวที่มันเสียมันบอดก็ได้นะครับ หัวเทียนที่ใช้ติดอยู่ก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับ แล้วทำยังไง เดี๋ยวลอง กดนะครับดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เปิดกุญแจแล้วกดไดสตาร์ทนะครับ แล้วดูนะครับมีไฟออกไหม ไฟไม่มีออกนะครับ เห็นไหมครับไฟไม่ออกเลยเห็นไหมครับ ไฟมันไม่ออกนะครับเนี่ยเวลาเรากดสตาร์ทมือแล้วทำไมไฟมันไม่ออกนะครับตรงนี้ นะครับ มันก็ เลยทำให้เครื่องยนต์เราไม่ติดแต่ถ้าเกิดว่าเวลาผมกดสตาร์ทเท้านะครับเดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทเท้าให้ดูนะครับไฟมันก็จะออกครับ ครับไฟออก เห็นไหมครับ ครับ เห็นครับกดสตาร์ทเท้าแล้วไฟออก นะครับแต่กดสตาร์ทมือแล้วไฟไม่ออก เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เปิดกุญแจนะครับ แล้วก็มา ลองกดไดสตาร์ทแล้วก็มาเช็คดูไฟก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เสียบปลั๊ก หัวเทียนนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยว FC ลองดูไฟนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ไฟออก เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ไฟจะออกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไฟออก เดี๋ยวก็เสียบเข้าไปดูนะครับ โอเค เสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวลอง สตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ผมกดสตาร์ทมือนะครับ เห็นไหมครับ ติดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ต้องเร่งช่วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองดับกุญแจนะครับ แล้วก็สตาร์ทมือใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ปกติแล้วนะครับ สตาร์ทมือ ติดแล้วนะครับ แล้วก็ดับอีกทีนะครับ แล้วก็สตาร์ท เห็นไหมครับ สตาร์ทติดเลยนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ เป็นเพราะว่า ไดสตาร์ทตัวนี้นะครับ มัน ไม่ค่อยดีนะครับ มันเสื่อมแล้ว แล้วคนนี้มันกินไฟเยอะ เวลาเรากดสตาร์ทมือ แล้วมันกินไฟเยอะ แล้วรอบที่ใช้ในการหมุนเครื่อง มันก็หมุนไม่พอนะครับ พอรอบในการหมุนไม่พอ มันก็ ไม่สามารถไอ้ puncher นะครับ มันก็ไม่สามารถอ่านตำแหน่ง ในการจุดระเบิดได้ มันก็ไม่จุดระเบิดที่ประกายไฟนะครับ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ หรืออีกหนึ่งสาเหตุก็คือว่าเวลาไฟมาเลี้ยงไดสตาร์ทมากๆเข้าปุ๊บ มันดึงไฟไปที่ไดสตาร์ทหมด ก็ทำให้ไฟไม่มา เลี้ยงที่หัวเทียนนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่เข้าไป เวลาเราสตาร์ทแรงมันดีมาก พอแรงมันดีปุ๊บ มันกินไฟน้อย พอมันกินไฟน้อยปุ๊บ มันก็มีไฟมาเลี้ยงหัวเทียน แล้วรอบเครื่องก็หมุนสูงขึ้น หมุนสูงขึ้น puncher ก็อ่านตำแหน่งได้ มันก็จะจุดระเบิดติดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมเจอสาเหตุนะครับ ถ้ารถ FC เจอแล้วสตาร์ทไม่ติด แบบนี้แกะหัวเทียนมาแล้วก็เอาหัวเทียนใส่ไว้ที่อยู่ที่รถก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาหัวเทียนออกแล้ว มันไม่มีแรงอัดแล้วมันเบา มันก็จะหมุนเร็ว แล้วก็ไฟก็จะกระโดดที่หัวเทียนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ FC นะครับ ลองไปเช็คดูนะครับ ว่าจะเป็นเหมือนคันนี้หรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ